มาลองดูเจ้าแคทแนปดูบ้างดีกว่า หูกระดิกดุกดิก
เฮ้ย แคทแนปเหรอถ้าอย่างนั้นได้เวลาแก้แค้นแล้วยังตัวกระเปียกอยู่ใช่ไหมนี่ไงไม่ต้องโตซะละเองนี่นะอย่าโตเลยนี่อย่าโตแล้วไปกินคนอื่นเขา
ไม่ได้โตนะ
ไม่ได้โตอะคุมกำเนิดไว้ตรงนี้ล่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจะแคทแนปไปไหน
น้องเดินคอเอียงแล้ว สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Mod Minecraft Poppy Playtime เวอร์ชันสาม ซึ่งตอนนี้เจ้าของ map เขาก็ได้อัปเดตตัวละครตัวใหม่ๆ แล้วก็ตัวเก่าๆเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า ว่ามีตัวไหนที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่บ้าง ไปกันเลย เออแม่พี่เคนเขาไม่ได้ไว้ยิงกันเขาไว้ป้องกันตัว
นี่นะยิงเลยจิ้วจิ้วจิ้วเอ้ยอย่ามายิงพี่เคนเนี่ย
ใช้เขาไม่ถูกประเภทอีกแล้ว และนี่ก็คือโมเดลตัวใหม่ค่ะที่เจ้าของ mod เนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาเพิ่มนะคะ ตัวแรกก็คือ Picky Piggy Plush
โอ้ยน่ารักจังตัวนิดเดียวโอ้โหทำไมเย็นไง
มันจะเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าเอ่มผ่านสมรภูมิรบมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ท่าทางจะเปื้อนเลือดน่าดูเลยเฮ้ยแต่ว่าเขาตีกับน้องแกะได้นะ ตีกับตัวใหญ่ได้
เอ้ยอย่าทำน้องน้องตัวเล็กอ้าวไปแล้ว
น้องจมน้ำน้องก็ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่ว่าดูเหมือนน้องจะไม่สู้ น้องจะวิ่งหนีอย่างเดียวนะเจ้าตัวเล็กอะ
โอ้ยแต่ทำไมน้องเลือดเยอะจังวันนี้ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตุยนะ
เหมือนมันจะเลือดเยอะมากเลยนะ ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายง่ายๆแหละ ต่อไปจะเป็น Crafty Corn Plush ตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตายูนิคอร์นที่แบบว่า เอิมเหมือนน้องสะบักสะบอมมากเลยอะน้องมอมแมมมากเลยนะ
นี่นะยิงเลยจิ้วจิ้วจิ้วตุยไหมตุยไหมนี่ไงเจ็บมาดิเจ็บมาดิ
น่าจะผ่านมาหลายด่านแล้วดูดิ อุ้ยแต่น้องแบบโดนอุปกรณ์น้องก็ไม่ตุยนะ ถึงแม้จะอยู่ในสภาพนั้นน้องก็ยังน่ารักนะ ต่อไปจะเป็น Chicky Chicken Plush อันนี้เป็นน้องกุ๊กไก่ เฮ้ย
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ยแต่ว่าดูเหมือนลูกตาน้องจะแดงๆนะ โอ้แต่ว่าน้องไม่สู้อีกแล้ว น้องคอยวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
นั้นโดนใครต่อยมาเปล่าตาแดงเลย
<laughs> อันนี้เราให้ดูโมเดลของน้องนะ โมเดลของน้องเนี่ยมันมีความพลิ้วขึ้นเยอะเลย
อย่าทำนั้น
แต่ว่าจุดสังเกตเนี่ยก็คือน้องจะเดินคอเอียงกันทุกคนเลยนะ ดูดิแต่ละตัวเนี่ยจะเดินคอเอียงกันทุกตัวเลย เอียงไปก็เอียงมานะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้า Hoppy Hopscotch Plush นี่หูกระดิกด้วย
โอ้ยน่ารักอีกแล้วลิ้นห้อยด้วย
นี่ไง คอเอียงด้วย อุ้ยทำไมน้องเดินคอเอียงอ่ะ
ตกลงนั่นมันลิ้นหรือซอสมะเขือเทศ
<laughs> เหมือนกับว่าน้องชำรุดหนักมากนะเนี่ย แต่ว่าน้องก็ยังไม่เป็นไร วันนี้แบบว่าเราพยายามจะให้เจ้าพวกตัวใหญ่อะโจมตีน้องนะ แต่น้องก็ถึกอึดทนมากเลยล่ะ ดูดิ ตีเท่าไหร่น้องก็ไม่ตุยน้องไม่สู้ด้วย น้องพยายามจะหนีแต่ว่าน้องเดินช้า
วันนี้นั้นแข็งแกร่ง
ต่อไปก็เป็นเจ้า Dog Stay Push เจ้าหมาน้อย ตัวนี้เขาก็ทำโมเดลแบบว่าให้มันดูแบบเปื้อนซอสมะเขือเทศนะ
โอ้ยน่ารักจุงด็อกเดย์ดูสิพอเอียงไปก็เอียงมา
พอมีความรู้สึกว่าภายในตัวของน้องมันจะปริแตกหมดเลยนะ นุ่นนั่นนี่แบบว่ากระจัดกระจายทะลุทะลวงมาเลยล่ะ
ถ้างั้นต้องเจอด็อกเดย์ตัวใหญ่หน่อยนี่ไงเดินตบเลย
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกันเหรอ
อ้าวหน้าดีทำไมเขาตีกันเองล่ะ <laughs> เขาเป็นคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เขาเป็น Dog Stay เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
หน้าดีแปลกจุง
ต่อไปจะเป็น Catnap Plush มาลองดูเจ้า Catnap ดูบ้างดีกว่า หูกระดิกดุกดิก
เฮ้ย แคทแนปเหรอถ้าอย่างนั้นได้เวลาแก้แค้นแล้ว ยังตัวกระเปียกอยู่ใช่ไหม
เอาด็อกเดย์มาเหรอ
นี่ไงไม่ต้องโตซะละเองนี่ไงอย่าโตเลยนี่อย่าโตแล้วไปกินคนอื่นเขา
ไม่ได้โตนะ
ไม่ได้โตอ่ะคุมกำเนิดไว้ตรงนี้แหละหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจะแคทนับไปไหน
น้องเดินคอเอียงแล้วเฮ้ย มีความรู้สึกเหมือนว่าหัวน้องจะหนักหรือเปล่า เหมือนกับว่าน้องโดนทำร้ายที่คอเลยอะ
คอน่าจะเคล็ดนะ
น่าดี สงสัยน้องจะคอเคล็ดต่อไปจะเป็นปั๊บปั๊บแฟนพิชตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตุ๊กตาช้างน้อยนะ ซึ่งน้องก็สะบักสะบอมมอมแมมมากเลยแหละ
พาไปอาบน้ำหน่อยดีไหมน้องมอมแมมทุกตัวเลย
พาไปรักษาดีกว่ามั้ง พาไปหาหมอดีกว่า
นี่ไงคนรักษามาแล้ว
ดูดิ หมีตัวใหญ่สู้กับช้างตัวเล็ก
รักษาหรือทำให้เย็นกว่าเดิม
น่าจะทำให้เย็นกว่าเดิมนะสะบักสะบอมน่าดูเลยดูดิ อะไรจะเย็นขนาดนั้น ซึ่งโมเดลนี้คือเป็นโมเดลใหม่นะคะ ที่แบบเจ้าของเขาเพิ่งปล่อยออกมาในเมื่อวานเนาะ และนี่ก็คือ Poppy Bear Hug Plush เจ้าหมีน้อย ว้าว น่ารักมากเลย
โอ้ยตัวนิดเดียวกระดิกหางด้วย
แต่เหมือนกับว่าลูกตาน้องจะเหลือข้างเดียวแล้วนะ
น่ารักเวอร์
ใครเอาลูกตาน้องไปอีกข้างนึงอ่ะ
นี่ไงเจอด็อกเดย์ตัวขาดครึ่งหน่อยอ้าว
อ้าวเขาไม่สนใจกัน
เอ้ยเขาเป็นคนดีซะงั้นน่ะ
อ๋อเขาไม่สนใจกันถ้าเป็นตัวเต็ม
อันนั้นเจอนี่หน่อย
ถ้าเป็นตัวใหญ่นะอุ้ยดูดิน้องหมีน้องหมีแล้วตัวใหญ่มันตามเอ้า
เฮ้ยด็อกเดย์ไปปกป้องแล้ว
ด็อกเดย์ครึ่งตัว มาตีเจ้าแก่ตัวใหญ่แล้ว
เจ้าตัวน้อยหนีไป
โอ้ยเจ้าชีฟน่าสงสารมาก
เออเรียบร้อย
เพราะว่าเจ้าด็อกเดย์ที่ขาดครึ่งตัวตัวเนี้ยมันแบบเก่งมากเลยนะ มันตีแรงมากเลย ต่อไปค่ะก็จะเป็นคุณครูมิสดีไลท์ซึ่งเขาก็ปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่อีกแล้วนะ เขาก็จะแบบพูดได้หัวเราะแล้วก็โบกมือ bye bye say hi ได้ค่ะ
โอ้ยวันนี้คุณครูสวยอ่ะเฮ้ยตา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 
โอ้โห แล้วก็คุณครูเปลี่ยนลูกตาได้ด้วย
ทำไมคุณครูตาโบ
ทำไมคุณครูตาขาวโพลนเลยล่ะ
เฮ้ยคุณครูตีเด็กไม
เวลาคุณครู่โมโหคุณครูก็จะเปลี่ยนลูกตาตัวเองให้เป็นตาเหลือกสีขาวนะ
นี่ไงทุกคนพยายามจะคุมกำเนิดแคทแนปนะ
เห็นแต่ตาสีขาวของคุณครู
ไม่ให้โต เดี๋ยวก่อนไปทำอะไรแคทแนปกันแล้วนะ
แต่คุณครูยังไม่กลายร่างเป็นร่าง nightmare ร่างโหดนะ เดี๋ยวต้องรอให้คุณครูตุยก่อน หลังจากที่คุณครูตุยแล้วอ่ะคุณครูก็จะแบบว่าเปลี่ยนโหมดเป็นร่าง nightmare เหมือนเดิมนะ นี่เดี๋ยวให้ดูโมเดลชัดๆอีกทีนึง
ว้าวคุณครูสวยจุง
ซึ่งคุณครูเขาก็จะตีกับแคทแนปอยู่แล้วนะ
นี่ไงแคทแนปไม่น่าโตเลยดูสิมาตีครูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้แคทแนปตีให้ครูเนี่ยกลายร่างเป็นอีกร่างหนึ่งลองดูก่อนลองดูก่อนยังไม่พอคุณครูต้องตุยก่อนตุยแล้วมันก็จะเปลี่ยนร่าง
นี่ไงคุณครูคุณครูตุยแล้วอ้าวแต่ก็ตุยรอบสองไวเกิน
คุณครูเปลี่ยนร่างเป็น nightmare แล้วคุณครูก็ตุยต่อเลย
ไม่คุณครูตื่นการขาหลุดเลย
เพราะว่าคุณครูสู้แคทแนปในเวอร์ชั่นแบบร่างโหดไม่ได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นโมเดลของแคทแนปค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะคะ แต่ว่าเวลาตายเนี่ย มันจะมีท่าเหมือนในเกมเลยนะ ซึ่งเจ้าของ mod เนี่ยเขาก็เพิ่มแอนิเมชันในการตายของแคทแนปเข้าไปค่ะเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวจะลองให้แคทแนปตุยนะคะ
เอาเลยเจ้าแก่สู้เขา
เดี๋ยวจะให้แคทแนปสู้นานๆนะเพื่อที่ว่าแคทแนปเนี่ยเขาจะได้ตุย ยังไม่พอเราจะเพิ่มจำนวนคุณครูมิสดีไลท์เข้าไป
โอ้โหนี่ต้องทำกันขนาดนี้ได้เหรอแคทแนปนี่โหดนะ
ต้องทำขนาดนี้เลยเพราะว่าเราต้องการให้แคทแนปเนี่ยตุย จะได้เห็นท่าแอนิเมชันในการตุยของเขา แล้วตอนนี้เจ้าแคทแนปก็เปลี่ยนร่างแล้ว เป็นร่าง monster ที่แสนโหดร้าย
โอ้โหดูปากมันนี่ยืดยาวขนาดนี้คุณครูจะไหวไหมเนี่ย
ยังตัวดูดิ แต่ว่าเขาก็พอสู้กับคุณครูได้นะ แต่คุณครูสู้เขาไม่ได้หรอก
คุณครูสู้เขาโอ้โหล้มไปทีละคนสองคน
อาจจะต้องลุมกันหลายตัวนิดนึง
โอ้ไม่คุณครูไปหมดเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ฉากตอนแคทแนปตุย แต่ว่ามันจะแบบว่ามีคล้ายๆกับไฟฟ้าช็อตแล้วไฟดับไปแป๊บนึงนะคะ คล้ายๆกับฉากในเกมนั่นแหละ นี่ไงนี่ไงโดนดึงเข้าไปแล้ว
นั่นไงถูกดึงขึ้นไปแล้ว
ว้าวเหมือนในเกมมากเลย
โอ้ยโหดร้ายจุงเบยทำไมทำกับแคทแนปแบบนี้
นี่นี่ดูอีกทีดูอีกที โอ้เหมือนมากเหมือนมาก
เอาแคทแนปคืนมานะ
ต่อไปก็จะเป็นฮักกี้วักกี้ นี่ไงฮักกี้วักกี้
ว้าวทำไมวันนี้ฮักกี้น่ารัก
ตอนแรกก็น่ารักหรอก แล้วพอเห็นเหยื่อเขาก็จะเปลี่ยนหน้าเลย
โอ้โหไม่น่ารักแล้ว
อันนี้เขาเพิ่มโมเดลเข้ามาใหม่นะ น่ารักมากเลย
<laughs> หน้าโหดขึ้นมาเลย
เวลาตอนตีก็แยกเขี้ยว นี่เขาไล่ตีครูวิทยาศาสตร์นะเนี่ย โอ้ยนักวิทยาศาสตร์โดนตี
นี่ไงจะตีหัวเลยตุเย่
พอตีเสร็จก็ยิ้มเนียนเลยนะเราน่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่เป็นตัวแบบอาจจะเป็นตัวละครตัวเก่านะคะ แต่ว่าเขาทำโมเดลมาใหม่ เป็นเจ้าบันเซอร์บันนี่ค่ะ ตัวนี้จะมีท่าแอนิเมชันแบบว่าตีฉาบด้วยนะ นี่เป็นท่าโจมตีของเขาก็คือตีฉาบใส่เหยื่อค่ะ ตีทีสองทีตุยนะ โหดมาก ต่อไปก็จะเป็นบ็อกซี่บูตัวนี้ก็จะโจมตีเหมือนกันค่ะ นี่ดูดิแอนิเมชันเขาสวยมากเลยนะ เจ้าของ mod นี้นะคะ เขาจะทำแอนิเมชันเนี่ยสมจริงแล้วก็แบบเหมือนมากเลยนะ แล้วแถมแอนิเมชันของเขายังเคลื่อนไหวได้อย่างลื่นไหล แล้วก็มีความแบบน่ารักเหมือนกับในเกมเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าดูสมจริงเหมือนในเกมเลยแหละ
ดูสปริงซีมันเด้งดึงดังได้จริงๆด้วย
แล้วมาถึงตัวต่อไปก็คือ Mommy Long Legs ค่ะ คุณแม่ขายาว ซึ่งคุณแม่ Mommy Long Legs เนี่ย เดี๋ยวสักพักนะคะ เขาจะออกล่าเหยื่อเอ่อเขาเป็นอะไรกับคุณครูวิทยาศาสตร์หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยคุณแม่วิ่งมาแล้วคุณครูหนีไป
เห็นเขาล่าทุกตัวเลยนะ
โอ้โหคุณแม่โหด
โอ้โหลูกตาคุณแม่กรอกได้
น่ากลัวจุง
เห็นป่ะลูกตาคุณแม่มันกลิ้งไปกลิ้งมาได้ด้วยนะ
แล้วใครจะสู้คุณแม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่มีใครสู้ได้นอกจากแคทแนปหรือเปล่า แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Kissy Missy and Poppy ตัวนี้แบบเป็นโมเดลเดิมนะคะ แต่ว่า Kissy Missy เนี่ยเขาก็จะสู้ได้นะ ตอนนี้สู้ได้ละ แล้วก็จะคอยปกป้อง Poppy ค่ะ แต่รู้สึกว่าครูวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะมาตีกับ Kissy Missy แล้วนะ แล้วจะเพิ่มจำนวนคุณครูวิทยาศาสตร์เข้าไปค่ะ
นี่ไงเวอร์ชั่นโหด
นี่แต่มันตีเบา มันเลยสู้ Kissy Missy ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่นี่ไงทุกคนต้องลุมลุมเลย
ต้องลุมต้องลุม
จะไหวไหมนะเนี่ย
อ้าวน้องมีขาว
อ้าวมีคนมาแจมเฉยเลย
ห่วงลูก <laughs> น้องห่วงลูก <laughs> ทีนี้เราจะให้เจ้าแกะนะคะ ไปสู้กับ Kissy Missy ดู แต่ Kissy Missy เนี่ยเขาสู้ไม่ทันหรอก เขาตีช้ากว่าเยอะเลยอ่ะงั้นเราก็เพิ่มแคทแนปเข้าไปแล้วกันนะ
เอาเลยแคทนับสู้เขาอ้าวผิดคนนะ
อ้าวเขาไปตีผิดคู่ <laughs> แล้วก็เจ้าคิสซี่มิสซี่นะคะ ก็แบบไม่ไหวแล้วอ่ะ สู้ไม่ได้แล้วถ้าเราตีไปเรื่อยๆแล้วก็เจ้าป๊อปปี้ก็จะหายไปนะ เหลือแต่คิสซี่มิสซี่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวก่อนนะคะ คือเจ้าป๊อปปี้เนี่ยมันก็จะหลุดออกมาจากไหล่ของคิสซี่มิสซี่แล้วออกมาเดินเล่นเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเหล่าเด็กอนุบาลค่ะ ก็จะมีแบบเพิ่มโมเดลเข้ามาใหม่นะคะ จะมีหลายๆสีเนาะ หลักๆก็จะเป็นสีผมของเขาอะนะ
อ่ะเด็กๆทุกๆคนตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะตั้งใจสอน
เอิมทำไมเด็กไม่มีลูกตากับจมูกกับปากอะ
โอ้น่าดิ
โอ้โหหลอน ต่อไปก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตา plushie เอิมเขาจะแบบว่าเพิ่มโมเดลเข้ามาใหม่นะคะ เป็นแบบว่าอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะวางนะคะ ให้เปรียบเทียบให้ดูทั้งสองแบบเลยเนาะ เป็นแบบตุ๊กตาที่แบบยังดูสภาพดีนะคะ กับแบบตุ๊กตาที่แบบมันชำรุดแล้วเนาะ แบบว่ายับเยินแล้วนะ ดูดิ อุ้ยมันแบบมอมแมมมากเลยอะดูดิลูกตามันหลุดออกมาเลยวีด็อกเดย์แบบว่าสภาพยังดี แต่อันนี้เป็นสภาพชำรุดนะคะ
ทำไมทุกคนเย็นขนาดนั้น
นี่ Candy Cat
โอ้ยน่ารัก
น่ารักเปล่า
ดูลิ้นห้อยเลยอ๋อหอ
นี่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าเออพังแล้วอะนะ
เยินเลยไม่เหลือสภาพ
สิ้นสภาพละไม่เหลือชิ้นดีละ แล้วก็เป็นบุ๊กกี้บ็อกนี่ สภาพยังดีอยู่ เป็นตุ๊กตาน่ารักอยู่ อันนี้ก็คือเป็นสภาพที่พังแล้วยับเยิน
โอ้ไม่เยินเลย
เขาทำออกมาเป็นสองแบบนะ และนี่เป็นตุ๊กตาชิปค่ะ เป็นเจ้าแก่น้อย ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ทำโมเดลมาเพิ่มนะ อันนี้เป็นน้องหมีค่ะ น้องหมี bear hug ตัวนี้เขาก็แบบว่าน่าจะยังทำไม่เสร็จนะ ต่อไปก็จะเป็นคิสซี่มิสซี่ ซึ่งก็จะเป็นตุ๊กตาสองแบบนะคะ โอ้โห
อ๋อหอ หัวหายไปไหน
เวอร์ชันนี่คือหัวขาดนะเนี่ย
เอาหัวขึ้นมาก่อน
แล้วเวอร์ชันฮักกี้วักกี้ล่ะ โอ้โห ตุ๊กตาฮักกี้วักกี้หักทั้งตัว
โอ้ย กำลังถูกกระชากไปเหรอ
เหมือนถูกหักนะ ดูดิ เหมือนถูกหักข้อต่อเลยอะห้อยตรงเต่งเลย โอ้โห เวอร์ชันนอนตุย
น่ากลัวจุง
อุ้ยตุ๊กตาฮักกี้วักกี้ ใครทำนายอ่ะ อันนี้เป็นแบบปกตินะคะ แล้วก็คุณแม่มามี่ลองเล็ก
โอ้โห สภาพไม่ต่างกันเลย
เล่นห้าหกสูงเลย
<laughs>
<laughs> อุ้ยโดนหักอีกแล้วอ่ะ
ถ้าทางจะสบายหลังนะ
หักกลางลำตัวเลย อันนี้จะเป็นโมเดลปกตินะคะ
เขายังชั่วหน่อยคุณแม่แสนสวย
เอ้ยนี่ไม่สวยแล้ว อันนี้น้ำแดงเต็มตัวเลย
ไม่นะคุณแม่
เขาก็ทำตุ๊กตาโมเดลออกมาหลายแบบไปแหละ แล้วเดี๋ยวถ้าเจ้าของ mod เนี่ยเขาทำโมเดลแล้วก็ตัวใหม่ๆออกมาแล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ถ้าชอบ mod Minecraft Poppy Playtime ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย